เอฟ ซี บอกว่าถ่ายลง YouTube ไปหน่อยนะ วันนี้มีงานเกียร์กับเฟสต้านี่สองคันนะ มีสีขาว หนึ่งคันนะ ยกสไลด์มานะครับ เอาประมาณนี้นะฮะ งาน หนักๆก็จะเอาไว้อีกอู่นึงนะครับผม ลงมาแล้วนะสำหรับเกียร์ลูกนี้นะครับ คันนี้วิ่งห้าหมื่นกว่ากิโลนะฮะ สิบกว่าปีถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหลักๆที่เป็นปัญหานะครับ ดูตัวหลักๆปัญหาของคันนี้นะฮะ ก็เกี่ยวกับพวกชุดก้ามปูที่เป็นปัญหา แล้วก็ ลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้นะก้ามปู A และ B ที่เป็นปัญหานะฮะ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะครับผม อ่ะ หลังจาก รู้แล้วนะ ตัวไหนเป็นปัญหานะ ต่อไปก็ทำการล้างนะทำความสะอาดนะครับ เกียร์ สองเข้าไม่ได้นะ เป็นปัญหาคันนี้ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ อ่ะล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราก็จะใส่ก้ามปู A และ B เข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจัดการ ประกอบให้นะครับ ชุดคลัตช์ชุดนี้ ไม่เป็นปัญหานะ เดี๋ยวเซ็ตแล้วก็ ประกอบเข้าไปนะครับ ทีมงานเราประกอบชุดคลัตช์เข้าไปแล้วนะครับ ไม่ทันได้มาถ่ายทำอีกแล้วนะ รอดูผลงานอย่างเดียวนะครับ ดูเดี๋ยวปลั๊กพงปลั๊กไฟ ดูให้แน่น นะ อันไหนที่เป็นปัญหาเสียบนะครับ ใส่เข้าไป นี่สตาร์ทไม่ติดนะ ตัวนี้สำคัญที่สุดดูให้ดีนะครับ ตามนั้นตามนั้น
หมุนไม่น้ำก็ไป
ทีมงานเราประกอบเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับเกียร์ลูกนี้ที่เป็นปัญหานะก้ามปู A B เปลี่ยนใหม่ ก็เดี๋ยวคันนี้มีเรื่องแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า สามปีแล้วนะ เอฟ ซี ยังไม่เคยเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยนะจัดการเปลี่ยนใหม่นะ เราเห็นสภาพแล้วนะ แบตเตอรี่ถ้าไฟไม่เต็มก็มีส่วนนะทำให้เกียร์เป็นปัญหานะครับ ต้องระวังนะครับ แต่คันนี้มาสตาร์ทอะไรได้ปกตินะครับ แต่ว่าเราเห็นสภาพแบตเตอรี่มันเก่านะครับนี่นะแบตลูกเดิม ที่ติดรถมานะอย่างนี้เลยนะครับสกปรกมาก หลังจากประกอบเสร็จนะฮะเปลี่ยนแบตเสร็จก็ให้ทีมงานเราทำการนะ learning เกียร์นะฮะ หรือว่าโปรแกรมเกียร์ใหม่นะครับ ประมาณนั้นนะฮะเรียนรู้อุปกรณ์นะที่เราใส่เข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นก็ จะออกวิ่ง ทดสอบทดลองก่อนส่งมอบรถคันนี้ให้กับ เอฟ ซี ของเรานะ งานซ่อมเกียร์เฟียสต้านั้นขอบอกเลยนะฮะว่าเราจบได้ทุกเคสและทุกงานนะครับ จบหมดนะฮะ ทุกคันนะครับ การันตีโดยทีมช่างมืออาชีพที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ